ลูกหลานของพี่น้องช่วยกันสนับสนุนเป็นแรงใจต่อไปเรื่อยๆ เป็นศิลปินที่ บรรดาผู้ชมช่วยกันสนับสนุนเป็นแรงใจ ยังไม่เสื่อมคลายด้วยความเมตตาของท่าน สนับสนุนเป็นแรงใจต่อไปเรื่อยๆเป็นพระคุณอย่างยิ่งต่อทีมงานเป็นพระคุณอย่างยิ่งต่อครอบครัววงเทวัญครับ ขอบคุณท่านเจ้าภาพใจพระ ขอบพระคุณวัดวารามต่างๆพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกๆสถานที่คณะกรรมการที่ติดต่อการแสดงเราไปทำการแสดงทุกพื้นที่ครับ
เจ้าบุษยา คนยาก ถึง จะลำบากก็ ไม่บ่น งานก็ ทำจำทน ซ้ำไม่มีคน เห็นค่า บางครั้งก้มหน้า น้ำตานองชีวิต นวลน้องบ้านนา
เกิดมาตัวเล็ก นมเล็ก หนูชอบเที่ยวเทคเที่ยวบาร์ เมื่อวานไปเที่ยวแม่นาง
ยังไง
หนูทำหูชานั่งเฉย เมื่อไหร่จะโต สักที อยากเป็นกะหรี่จ้า
เอางั้นเลยเหรอ
ความฝันตั้งแต่ยังเด็กน้อย
ตายแล้วพี่ ทุกวันนี้ข้าพเจ้ายังไม่มีงานทำแล้วก็ยังไม่มีแฟน ข้าพเจ้าว่าจะออกไปหางานทำแล้วออกไปหาแฟนพี่จะไปกับฉันไหม
ฮะ นี่เล่นคนเดียวหมดแล้วนะ
เราเหรอ
ใช่
เราเล่นผิดเหรอ
ก็พี่เป็นตัวฉัน
เอาเหรอ
ฉันชื่อบุษยา
อ๋อลืมไปเราชื่อว่าโรเซ่
หน้าเราเหมือนโรซ่านะ
โรเซ่ดิสแบ็คพิง
พี่โรเซ่
ใช่
แล้วพี่ล่ะ
นั่นลิซ่า
นี่ลิซ่า
นั่นเจนนี่
โอ้แต่ละคนนี่สาวสาวสี่สาวแบ็คพิงค์เลยใช่ไหม่เนี่ยพี่ทุกวันนี้เราสี่คนนะนะอยู่กันเนี่ยเป็นสาวโสดที่สำคัญงานก็ไม่มีทำด้วย
ใช แต่ว่าตอนนี้โร เซ่คิดว่าโรเซ่อะมีงานที่โรเซ่อยากทำ
พี่มีงานแล้วเหรอ
ใช่
แล้วฉันไปด้วยได้ไหมอะ
ไปได้สิ
ทำยังไงบ้างอะพี่
งานงานของเรางานง่ายๆทำงานเป็นกะ
เป็นกะกะเท้ากะ
ใช่ กะเท้า
กะเช้ากัน
ไม่ไม่ใช่กะหรี่นี่แหละ
ทำไมไปทางนั้นอย่างเดียวเลยล่ะ
มันเป็นอาชีพที่เราใฝ่ฝัน
ฮะ
มันเป็นอาชีพที่เราใฝ่ฝันมากโรเซ่ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กว่าโรเซ่อยากเป็นกะหรี่
โอ้โห มุ่งมั่นมากเลยนะ
ใช่มันเป็นงานสบายๆก็แค่ยืนเฉยๆแต่งหน้าที่เปลี่ยวๆ
สบายยังไง หากินง่ายจังเลย
อ๋ออีนี่เคยทำมาก่อนบอกยุงกัด
ไม่ไหวค่ะพี่แล้วฉันตั้งใจไว้แล้วว่าจะออกไปหางานทำแต่ที่สำคัญเลยนะเรามีพ่อปู่องค์หนึ่งที่นับถือท่านเคยบอกไว้ว่าฉันเองเนี่ยนะหากวันใดมีคู่แต่ถ้าคู่ของฉันผิดคำมั่นสัญญาหรือว่าหากคู่ฉันน่ะไปมีเมียน้อยชีวิตของฉันจะต้องมีอันเป็นไปฉันจะทำยังไงดีล่ะพี่ไม่อยากแต่งงานแล้วเนี่ย
ก็เออก็ลองได้ได้ไปแล้วก็เลิกถ้าเขาจะไปมีมารักเราก็จะได้ไม่มีอันเป็นไปไง
โอ้โห คนสวยรับรางวัลจ้า
จ๋า ตาถึงนะ เรียกคนสวยนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปทำงานกันดีกว่าจ้า แฟนจ้าวิรดาขอฝากรักกันมากๆบอกจากหัวใจ แฟนจ้าวิรดาขอฝากรักกันมากๆบอกจากหัวใจ จะร้องเพลงให้แฟนฟัง ขอบคุณที่นั่งเป็นกำลังใจ เจ้าภาพเข้าใจดี จัดงานทั้งทีก็ต้องเป็นงานยิ่งใหญ่ ซาบซึ้ง ในความเมตตา
ในความเมตตา
แฟนจ้าแฟนจ้า อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ แฟนจ้าวิรดาขอฝากรักกันมากๆบอกจากหัวใจ แฟนจ้าวิรดาขอฝากรักกันมากๆบอกจากหัวใจ จะร้องรำให้แฟนดู ช่วยกันอุ้มชู ดูแลกันไป รวมสุข สนุกสนาน สุขสำราญทั้งไกลและไกล ขอบคุณ ในความเมตตา
ขอบคุณ
ในความเมตตา รักวิรดา กันบ้างเป็นไร แฟนเจ้าวิรดาขอฝากรักกันมากๆบอกจากหัวใจ แฟนเจ้าวิรดาขอฝากรักกันมากๆบอกจากหัวใจ ไปกันพี่